มือใหม่อยากทำธุรกิจออนไลน์ต้องรู้นะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าที่อยากจะเติบโตบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องดูคลิปนี้ค่ะ หลายคนนะคะอยากจะสร้างแบรนด์บนโลกออนไลน์ มี passion ที่จะหาสินค้าต่างๆมาขาย แต่มีความกังวลค่ะว่า เอ๊ะ เราจะขายได้หรือเปล่า เพราะสินค้าขายอยู่บนโลกออนไลน์เยอะมากๆ และไม่รู้ว่าวิธีเริ่มต้นจะเริ่มต้นยังไง ทำไปจะเจ๋งหรือจะเจ๊ง หรือบางคนนะคะขายของมานานแล้วนะคะ สามปี ห้า ปี ตอนแรกก็โตขึ้นอยู่หรอก แต่สมัยนี้นะคะ ยุคที่เศรษฐกิจบ้านเราเป็นอย่างนี้ บางคนยอดขายคงที่ค่ะ บางคนยอดขายลดลง คลิปนี้จะมีคำตอบให้คุณค่ะ เพราะโซอี้จะมาพูดถึง สาม หัวใจหลักนะคะ ที่คุณจะต้องรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ หัวใจข้อแรกเลยนะคะ คือเรื่องสินค้า วันนี้ต้องมาดูค่ะว่าสินค้าที่คุณอยากขายเนี่ยที่คุณมี passion โอ้โหอยากขายหลงไหลมันมากๆเนี่ยตลาดต้องการหรือเปล่านะคะ บางคนอยากจะขายชุดว่ายน้ำเครื่องม้วนผม เครื่องปิ้งขนมปัง อันนี้เราไม่รู้ว่าตลาดต้องการแค่ไหน วันนี้โซอี้มาแนะนำเครื่องมือง่ายๆ ที่จะช่วยเช็คความต้องการของตลาดได้ นั่นก็คือ Google Trends นะคะ Google Trends เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เราสามารถพิมพ์ keyword หรือสินค้าที่คุณต้องการขายเข้าไปได้ แล้วเราจะรู้เลยว่าคนค้นหาคำคำนี้หรือสินค้าตัวเนี้ยในตลาดมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราสามารถดูได้ละเอียดเลยค่ะว่า หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมามีคนค้นหาคำนี้ไหม สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา หนึ่ง วันที่ผ่านมา สามสิบ วันที่ผ่านมา หรือแบบโอ้โห ห้า ปีที่ผ่านมา เราก็สามารถรู้ได้กราฟเนี่ยขึ้นเป็น Trend ขึ้นมาเลยค่ะ และถ้าเกิดคุณมีเรื่องในใจว่า เอ๊ะ เราจะขายรองเท้าส้นสูง กางเกงยีน หรือครีมหน้าขาว อันนี้คุณสามารถหยอดหลายๆคำลงไปให้เป็นกราฟเปรียบเทียบได้เลย และนี่จะมีคำตอบว่าสินค้าตัวไหนที่กราฟขึ้นสูง นั่นแหละเป็นสินค้าที่ตลาดต้องการค่ะ หัวใจที่สองนะคะคือเรื่องลูกค้าค่ะ วันนี้เราจะต้องเข้าใจเลยว่าลูกค้าเราเป็นใคร ไลฟ์สไตล์ยังไง ทำอะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ ยกตัวอย่างเช่น บางคนนะคะลูกศิษย์โซอี้บอกว่าขายข้าว เขาบอกว่าลูกค้าของเขาเนี่ยก็คือทุกคนเลยที่กินข้าว โซอี้ก็เลยถามเขาให้เป็นลึกอีกว่าคุณขายข้าวอะไร ข้าวเสาไห้ ข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ซึ่งแต่ละข้าวเนี่ยมันมีกลุ่มลูกค้าที่ต่างกัน อย่างตัวโซอี้เองไม่กินข้าวกล้องนะคะ กินข้าวหอมมะลิ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องรู้ว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มของคุณเนี่ยที่เลือกข้าวแต่ละชนิดเนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์ยังไง รู้อายุ รู้รายได้ต่อเดือน กินข้าวที่ร้านอะไร อ่านหนังสืออะไร ขับรถนี่ขับยี่ห้ออะไร มันสำคัญยังไง วันนี้การตลาดบนโลกออนไลน์ค่ะ ถ้าเกิดคุณต้องซื้อโฆษณาบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น Facebook คุณก็จะต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่เลือกเนี่ยเราเลือกได้แคบจนถึงไลฟ์สไตล์ พอหลายคนนะคะ เลือกสมมติเลือกคำว่าข้าวเนี่ย มันก็จะกว้างมากเลย คุณจะได้แบบว่าเกษตรกรที่เขาปลูกข้าว มาเจอโฆษณาคุณด้วย ซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่ซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่คุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เลยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดขายไรซ์เบอร์รี่ คนที่กินข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นคนที่รักสุขภาพ activity เขาทำอะไร เขาออกกำลังกายเข้าฟิตนงฟิตเนส หรือเขาเลือกอาหารคลีน ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ในการตั้งกลุ่มเป้าหมายค่ะเพราะถ้าเกิดคุณเลือกคำว่าข้าวเฉยๆ มันจะทำให้ขนาดกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ย โอ้โห อาจจะใหญ่มากหลายสิบล้านคน คุณเลือกอย่างนั้นได้ ถ้าเกิดคุณเป็นมหาเศรษฐี มีเงินเยอะมากพอ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้ประกอบการ และมี budget จำกัด คุณต้องเฉพาะเจาะจงหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงให้ได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือคอนเทนต์ค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เวลาเราเล่น Facebook นะ แล้วถูไปในหน้า New Feed เราจะเห็นคอนเทนต์มากมายเลย คุณจะเห็นเพื่อนคุณ สี่ถึงหก คนคั่นด้วยร้านค้า หนึ่ง ล้าน ถูลงมาอีกคุณจะเห็นเพื่อนคุณ สี่ถึงหก คนคั่นด้วยร้านค้า หนึ่ง ล้าน แต่เราแทบจะไม่หยุดดูคอนเทนต์ไหนเลย ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นค่ะคุณต้องเข้าใจว่าลูกค้าของคุณเนี่ยอยากเสพคอนเทนต์ประเภทไหน หัวใจสำคัญนะคะในการโพสต์ Facebook คือ หนึ่งถึงสอง บรรทัดแรก คุณต้องฮิตลูกค้าให้ได้ ไอ้คำว่าฮิตลูกค้าคือมันจะต้องเขียนให้โดนลูกค้าเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายอาหารเสริมนะคะ อาหารเสริมลดน้ำหนัก คุณก็ต้องรู้ว่าลูกค้าเนี่ยที่จะซื้ออาหารเสริมลดน้ำหนักของคุณเนี่ยมี pain อะไร ปัญหาของเขาคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น จั่วหัวว่าออกกำลังกายแทบตายแต่น้ำหนักก็ไม่ลงสักที วันนี้มี สี่ ข้อแนะนำมาฝากค่ะ แล้วคุณก็ขยี้ไปให้มีอาหารเสริมอยู่ในนั้น แต่จะเห็นว่าประโยคแรกเนี่ยมันขยี้ pain ของลูกค้า เพราะหลายคนมีปัญหานี้ค่ะ ออกกำลังกายมาทั้งปีหลายปีติดต่อกัน แต่น้ำหนักไม่เคยลง อันนี้ก็เลยสำคัญมาก นอกจากแคปชั่นแล้ว รูปภาพหรือวิดีโอก็สำคัญมากนะคะ รูปภาพเนี่ยโซอี้ฝากคำหนึ่งค่ะ รูปต้องน่าล่อ หัวข้อต้องน่าไลค์นะคะ มันถึงจะหยุดนิ้วโป้งคนได้ วิดีโอของคุณก็จะต้องทำให้น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับใครที่ดูคลิปของโซอี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกด subscribe ทางช่องทางนี้ด้วยนะคะ โซอี้ Digital Shortcut ค่ะ